สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมโครงการหมู่บ้านมัณฑนาศรีด่านซอย 22 ค่ะ จาก Land and House ตัวโครงการตั้งอยู่บนถนนศรีนครินทร์ค่ะ อยู่ใกล้แหล่งช้อปปิ้งหลากหลายแห่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Makro ห้าง Big c การเดินทางค่อนข้างสะดวกค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นหลังมุม มีพื้นที่ดินค่อนข้างกว้างถึง 95 ตารางวา ส่วนพื้นที่ใช้สอยมีถึง 196 ตารางเมตรค่ะ ตามเข้ามาดูข้างในบ้านกันเลยค่ะ บ้านจะถูกออกแบบและตกแต่งไว้เรียบร้อยค่ะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นก็จะได้ทั้งหมดเลย ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นห้องทานอาหารค่ะ มีโต๊ะสำหรับทานอาหารให้เรียบร้อย ส่วนห้องครัวก็ built-in แบบจัดเต็ม ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันนะคะ พร้อมใช้งาน ดูชั้น 2 เลยค่ะ สำหรับชั้น 2 นะคะ จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็ห้องโถงขนาดใหญ่ สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานได้นะคะ พามาชมห้องนอนห้องแรกกันเลยค่ะ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ สามารถเปิดทะลุหรือใช้ร่วมกันกับห้องนอนอีกห้องได้ค่ะ ถัดมาจะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ค่ะ ห้องนี้เฟอร์นิเจอร์ครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า เตียงนอน ห้องเก็บของ และมีห้องน้ำในตัวค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุม ด้านข้างไม่ติดกับใครเลย ค่อนข้างเงียบและสงบค่ะ พื้นที่หน้าบ้านค่อนข้างกว้างค่ะ สามารถจอดรถได้หลายคันเลย พื้นที่รอบๆตัวบ้านค่อนข้างปลอดโปร่งค่ะ หากสนใจหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ